โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า A Universal Time นะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ซึ่งเกมนี้มีมานานแล้วนะ ผมไม่ค่อยเห็นคนไทยเล่นสักเท่าไหร่นะ ผมก็เลยแบบหยิบมารีวิวแล้วก็หยิบมาเล่น เพราะเกมที่แบบยังไง remodel อะไรใหม่หมดที่แบบโดน ทางของ ABD เนี่ยบอกว่า หยุดใช้สคริปต์แล้วก็โมเดลของ ABD นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ได้แบบยังไงยกเลิกนะ แล้วก็ได้เปลี่ยนโมเดลใหม่ทั้งหมด แล้วก็แบบ สคริปต์ด้วยนะ คือแบบการเดินน่าจะแบบสคริปต์จะคล้ายๆ Abyss Day หน่อยนะ แต่ก็แบบมันก็ไม่คล้ายซะทั้งหมดหรอกนะครับ ถือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกเล่นไปได้เรื่อยเปื่อยเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้มาเล่นยังไงนะครับ โอเคผมจะมาสอนเล่นอย่างเลยแล้วก็คือนี่ อันนี้ก็จะเป็นที่ฝาก Stand นะ ผมมี Stand นิดเดียวนะ ซึ่งจะปลดล็อกได้ก็ต้องเอาเงินมาซื้อนะ เงินก็หาง่ายๆนะครับ สีเขียวเนี่ยมันจะ drop เงินนะท่านผู้ชม มันจะ drop เงินนะ อย่าลืมนะครับ มันจะ drop เงินนะครับ เงินนี่ก็หาง่ายๆเลยนะ ไอ้สีเขียวนี่ drop เงินนะครับ ตรงข้างบนนี่ drop ไหมวะ ไม่ drop นะ ตรงนี้ก็จะเป็นของนะ สีแดงๆนี่คือของนะ ของเกินนะสังเกตง่ายๆตรงนั้นเงินเกินนะครับ เงินนี่ก็สำคัญอยู่นิดนึงนะ ก็เก็บมาใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็ร้านค้านะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวผม อันนี้บินไปเดี๋ยวมันเร็วเด็ดนะครับ ร้านค้าก็จะขายของนะครับ ซึ่งเก็บเงินไม่กี่แป๊บเดียวก็ได้นะครับนี่ ซึ่งของนี่ก็ขายได้เช่นกันนะครับ ซึ่ง Stand เนี่ยมีให้ทำหลายตัวมากนะครับ <laughs> ไอ้นี่มันทำอะไรกันวะ นะทำ Stand ตัวใหม่ โอ้โห บินโคตรไว อะไรมันน่ะ มีโคตรไวเลยท่านผู้ชม ดูดิ ซึ่งผมก็สามารถบินได้นะ แบบบินได้แบบควบคุมได้นะ ไม่ใช่เหมือนแบบตรงอย่างนั้นนะ โอเค คงบอกอะไรหมดแล้วนะ แบบสีแดงนะ คือของ drop นะ สีแดงตรงของเกิดนะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างอื่นอะไรต่างๆนะครับ นะอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นหมวกของโจโร่ผมของโจโร่นะ ซึ่งแบบนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึง แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะถ้าใหญ่มากมันจะทำให้ skill lag นะเองนะครับ ทำหลายๆอย่างเลยนะ เดี๋ยวผมก็ จะย้ายไป ให้ท่านผู้ชมได้ดู เกมเกี่ยวกับเกมนี้ของด้านของวิกินั่นเองนะครับ ซึ่งมีอะไรมั่ง ทำ Stand อะไรได้มั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอรีวิว2ตัวที่ผมมีอยู่นะ ซึ่งตัวนี้มีชื่อว่า เซนิต ถ้าผมจำถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ skill แรกเนี่ยจะเป็น skill แบบเราใช้เมาส์เล็งก็ได้นะท่านผู้ชม อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะ ได้รัวๆเลยนะ ยิงระยะไกลได้ไหมก็ได้นะท่านผู้ชม แต่ยิ่งไกลเนี่ยมันจะแบบไปช้านะครับ ถ้าใกล้ๆนี่ก็พอได้นะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ย skill R นะครับ skill R จะเป็นการเรียกฝนธนูลงมานะครับ ประมาณนี้นะ ตายไปซะ น่ารำคาญนะครับโอเคซึ่ง skill F นี่ก็เห็นกันแล้วใช่ไหมนะจะเป็นการเรียก ลูกธนูยังใหญ่มาเลยนะครับต่อไปนี่จะเป็นซาคุยะนะก็แบบเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับวิธีได้นี่ก็ได้ง่ายมากเลยนะเพียงแค่ on อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซาคุยะเนี่ยจะเป็นตัวละครของเกมหนึ่งที่มีชื่อว่าโทโฮนะผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมากมายนะรู้แค่ชื่อนั่นเองนะครับชื่อว่า ซาคุยะนั่นเองนะครับซึ่งพลังมันเหมือนอะไรเหรอเหมือน The World เลยนะครับสามารถหยุดเวลาได้นะแล้วก็ปามีดได้นะซึ่งซาคุยะเนี่ยจะปามีดได้แบบเยอะกว่าปกตินะครับ ประมาณนี้นะ จะมีมีดข้างล่างบอกนะว่าจำนวนมีดที่แบบเรามีอยู่นะแล้วก็แบบ ปาอย่างนี้ได้นะครับนี่ กดตัว E skill E หยุดเวลาแล้วก็ปามีดใส่ เอายังไงยังไงเอา bug skill R หยุดเวลาเหมือนกันนะครับ ตายซะเถอะ โหถึกมากนะฮะ skill E ไหม ตายซะเถอะ อมตะอย่างนั้นเหรอ <laughs> กระจอกนะซาคุยะผู้นี้ damage แรงอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ skill T เนี่ยเมื่อเราใช้ก่อนหน้านั้นนะก็จะมีแบบมีอะไรตามเราใช่ไหมเนี่ยท่านผู้ชม พอเรากดอีกรอบเราก็จะ warp ไปจุดๆนั้นนะท่านผู้ชมดูนะ เดี๋ยวผมจะรอให้แบบยังไงอันนั้นมันตามผมมานะแล้วผมก็จะ warp ไปข้างบนนะ ประมาณนี้นะครับ เป็นไงตัว T นะใช้ PVP ได้ใช้ PVP ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ skill F นะจะเป็นการปามีดนะครับ หยุดเวลา งอ ปามีดไปด้านหน้า3ครั้งนะซึ่ง3ครั้งก็จะมีจำนวนของพวกมันอยู่นะครับ skill V นะก็จะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะย้ำว่าไกลอยู่นิดนึงนะ เห็นไหมไกลมากเลยนะฮะแต่เราก็จะมองไม่เห็นนะแต่ก็คงกะกันได้แหละนะ ตัว B นะเป็นการหยุดเวลานะ แต่หยุดเวลาแบบไม่ได้นานหรอกนะตัว B เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ trailer หรือวิกิของเกมนี้นั่นเองนะจ๊ะ ก็เข้ามากันแล้วนะครับทางด้านของ Universe Time Trailer นั่นเองนะจ๊ะ โอเคนี่ก็จะเป็นทางด้านของ PVP tier list ว่าไอตัวไหนมันแบบ PVP ได้โหดมั่งนะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับซึ่งผมอยู่อันไหนระดับไหนเหรอผมอยู่นี่ระดับ No Skill Top Tier นะ นี่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้มันเปลี่ยนสีได้นะตัวของผมนะ ผมที่ผมมีนะไม่รู้ว่าซาคุยะมัน สามารถอยู่ตรงไหนวะซาคุยะดู ไม่เห็นฟะ โอเคนี่ก็จะเป็นทางด้านของ rare นะครับก็หายากนั่นเองนะไอพวกข้างบนนี่หายากหมดเลยแต่ไอพวกข้างล่างนี่จะหาง่ายหมดเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็คือ stand ที่มีทั้งหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเลื่อนดูว่ามีอะไรมั่งนะ Hermit Purple อ่ะฮะ Unawaken Star Platinum Star Platinum Double Vampire the World Shadow Dio Elephant Green Anubis Crazy Diamond Star Platinum The World Sticky Finger Go Experience Go Experience Requiem King Crimson Chariot Requiem White Snake Sea Moon Made in Heaven The World Alternate Universe กับ Tark Act 4 ส่วนไอ้พวกนี้ไม่ใช่ Stand นะครับ สเปกนะ ไม่ใช่ Stand จะมี Harmon Vampire Card Ultimate Life Form Spin นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของแบบมันจะหายากนิดนึงนะไอ้พวกนี้นะครับ Non Canon Stand จะมี The World Over Heaven Shadow The World Requiem King Crimson Alternate Universe อันนี้ก็จะเป็นพวกหายากที่ไม่ใช่ Stand นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Super Shadow Goku อันนี้จะเป็น <laughs> ร่างอัตนิยมอย่างนั้นเหรอ ออลไมแซน คาร่า ยาสุโอะ โปรเจกต์ยาสุโอะ Reaper อันนี้ผมก็อยากมาเล่นมากเลยนะ Reaper นะ ซาคุยะ นี่ก็แบบใช้นาฬิกานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกหายากเลยนะใช้นี่นะครับ Canberry High Elephant Green นะครับ แล้วก็ Shadow คันนะ Shadow คันนะเหรอ ก็น่ารักดีนะครับ Skillet Anubis แล้วก็ Made in Lady ว้าว ทำไมสีสวยจังวะ สีสวยนะ แล้วก็ Made in Wilmart นะฮะ ตัวแถวแถบข้างล่างก็จะเป็นรถเข็นนะครับ <laughs> มันดูปั่นๆยังไงไม่รู้ Stand นะครับ นี่นะ Stand รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นพวก special นะ Leo The World นะโอ้เท่ยังวะ ว้าว โจฮาโร่ Star Platinum โอ้ Galaxy อะไรเนี่ย มันดูเท่ๆเนาะ Shape Platinum เบอร์ Devil Platinum โอ้โหเท่ยังวะ อ่ะแต่ละ Stand นะ ชินิงามิ เหมือนจะเป็น Death Note เนาะเท่ดูเท่เนาะ Coffin Boy เชฟเท่ว่ะ Reality Moon โอ้ โหสีสวยมากเลยนะ พวกกาย เบอร์ อะไรอ่ะ โอ้ คริสตัล โอ้สีม่วงเหรอเท่ดูนะ อะไร Nuclear Star ว้าว โอ้โห ดูเท่มากเลยอะ Zenith นะ ตัวที่ผมมีนะครับ ก็วิธีได้ จะอธิบายยังไงดี ก็วิธีได้เลยนะครับ ยุทธ ก็ให้ทำตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ไปทำตัวนี้ก่อนนะครับนะครับ ซึ่งใช้ Star Gem ใส่ Made in Heaven นะ Star Gem เนี่ย ก็จะเป็นทางด้านของ item นะ Star Gem รูปร่างเป็นยังไงเอ่ยStar Gem ก็จะรูปร่างสีฟ้าประมาณนี้นะครับ 400 วินาทีนะครับ ต่อ1ส่วน8นะครับ ก็ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ ทุกๆ 1 ชั่วโมงเศษๆนะ ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะก็จะเกิดนะครับ1ส่วน8นะ โอ้โห ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอได้ตัวนี้แล้วเนี่ย นี่พอได้ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ไปหาธนูนี้นะครับ ธนูนี้ก็จะเกิดทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เกิดเนี่ย1ส่วน12นะครับ ประมาณนั้นนะ เราก็จะได้เป็นตัวนี้นะพอใช้ธนูนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ยังไม่หมดนะ ตัวนี้ยังไม่หมด Special Stand Snatcher โอ้ using gift from God on Stanley ใช้ gift from the God เหรอ gift from the God นี่ไอเทมนี่เป็นรูปร่างไงอ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับ ใช้ Stand ก็คือแบบเราไม่มี Stand เนี่ย เราใช้จะเป็น Purple Guy นะครับ แต่จะได้ Snatcher เนี่ย ก็คือ Stand ตัวนี้นะครับ รูปร่างที่แบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะ1ส่วน10นะฮะ ก็คือ 10%นะฮะ 10%ส่วน 10 แล้วก็ 100%คนมีโอกาสแค่ 10%อ่ะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ อะไรเนี่ย Shadow the World แบบแปลกๆแฮะ โอ้ มีให้ทำเยอะนะ Cosmical Dio โอ้ ตัวนี้หายากเหมือนกันนะ เพราะ Cosmic เนี่ย Orb Cosmic Orb นี่จะหายากเป็นพิเศษเลยนะท่านผู้ชม ไอเทมนะครับ ไอเทม money นะ เกิดง่ายมากเลยนะ ไม่ต้องบอกเวลานะ Dank Diary นี่ก็จะทำพวก Coffin นะฮะ วิธีทำ Coffin นี่ก็จะเป็นหาทางด้านของ The World Over Heaven มา แล้วก็ใช้ Dank Diary ก็จะเป็น Coffin Boy นะครับ หา Hyphen Green มาก็จะได้มีม Hyphen Green มานะครับ Shadow the World ก็จะได้ Shadow Weave ฮะ Shadow Weave ชื่อมันกาวๆยังไงไม่รู้ฮะ โจทาโร่หมวกของโจทาโร่ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มันจะเป็นรูปร่างเงาของ Star Platinum นะ พอใช้แล้วก็จะเป็น Star Platinum ธรรมดานะครับ แล้วก็ Arrow นะฮะ แล้วก็ Requiem Arrow อาจารย์มาร์คจะมาร์คทำใส่อันไหนก็ใส่คานะก็จะเป็น Ultimate Life Form นะครับ ก็เนี่ย Gift from God Camera Death Note The Diary Jesus Cop Part Samurai Pass Universe Of นะฮะ ก็มีหลายไอเทมนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้พวกคุณไปศึกษาต่อนะ นาฬิกานี่เอาไว้ทำซากุยะนะครับ1ส่วน5,000เลยเหรอไอพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจ ไอพวกนี้เราไม่มีวันได้นะ เพราะอันนี้มันจะเป็น YouTuber Stand แล้วก็จะเป็นของ Costume Stand แล้วก็เป็นทางด้านของStand ของแอดมินทั้งหมดเลยนะครับ คือเราไม่มีวันได้แน่นอนนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ Universal Time Wiki เกมนี้นั่นเองนะจ๊ะ กว่าจะจบนะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ